ลอการิทึมผสมอนุกรมอนันต์ทำยังไงมาดูกันนะครับ ข้อนี้นะฮะ ข้อนี้เราจะต้องจัดการกับลอการิทึมก่อนเพื่อที่จะหาค่า x ก็คือตัวที่อยู่ด้านหลังมันเนาะ อ๋อสังเกตเห็นไหมว่ามันมันให้โครงร่างมาห้ากำลังสาม ห้าเอ่อห้ากำลังเก้าห้ากำลัง ห้ากำลังยี่สิบเจ็ดนะตัวนี้ห้ากำลังยี่สิบเจ็ดนะฮะอ่าลืมไปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับนะเราก็ใช้สูตรนี้ครับ มีสูตรเดียวเท่านั้น log x นะฐาน a ยกกำลัง n นะครับถ้ามีฐานมีเลขชี้กำลังเมื่อไหร่ เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วน n แล้วก็คูณกับ log อะไร log x ฐาน a นี่คือสูตรในการจัดการข้อนี้ครับง่ายมากนะฮะ อันที่ต่อไปครับก็จะกลายเป็น log อะไรฮะตัวนี้เหมือนเดิม log ฐานห้า เอ่อมันยกกำลังสามใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนสาม log x ฐานห้า บวกกับหนึ่งส่วนอะไรฮะหนึ่งส่วนเก้าสิเออหนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วนเก้านะฮะ log x ฐานห้านะครับ อ่าอันนี้หนึ่งส่วนอะไรครับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด log x ฐานห้าไป บวกไปเรื่อยจนถึงเลขอะไรก็ไม่รู้ <laughs> รวมกันแล้วได้สามครับ สังเกตเห็นอะไรไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง log x ฐานห้าเหมือนกันไหมครับ ดึงตัวร่วมสิครับ log x ฐานห้ามา เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาบวกกันข้างหน้าคือเลขหนึ่งข้างหน้าคือเลขหนึ่งส่วนสามข้างหน้าคือเลขหนึ่งส่วนเก้าแล้วก็ข้างหน้าเป็น หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดบวกกันไปเรื่อยๆมันคืออนุกรมอนันต์ อนุกรมอนันต์จะหาผลบวกนะฮะได้เมื่อมันเป็นอนุกรมเลขาคณิตเท่านั้นนะครับ อ่า S มีสูตรว่าอะไรครับเอ่อ A หนึ่งส่วนหนึ่งลบ R อนุกรมอนันต์เมื่อ R จะต้องน้อยกว่าเลขหนึ่ง absolute R ต้องน้อยกว่าหนึ่งนะครับ R คืออะไร R คือพจน์ที่สองหารด้วยพจน์ที่หนึ่งเช่น อันนี้พจน์แรกอันนี้พจน์ที่สองอันนี้พจน์ที่สามนะเอาหนึ่งสองหนึ่งสามหารหนึ่ง หนึ่งสามหารหนึ่งก็ได้หนึ่งส่วนสามครับ หรือจะเป็นหนึ่งส่วนเก้าได้ อ่าเอาที่สามหารที่สองก็ได้อ่ะหารหนึ่งส่วนสาม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนสามส่วนหนึ่งนะฮะก็ตัดกันไป หนึ่งส่วนสามซึ่งน้อยกว่าหนึ่งนะครับเข้าแก๊ป <laughs> เข้าอนุกรมอนันต์ใช้สูตรนี้เลยครับ เอ หนึ่งคือหนึ่ง หนึ่งลบ r r คือหนึ่งส่วนสามไป นะคูณกับ log x ฐานห้า แล้วจับเท่ากับเลขสามไปนะครับ อันนี้ก็หนึ่งลบหนึ่งส่วนสามเท่าไหร่วะ คอนอสามไขว้มาได้สาม สามลบหนึ่งเหลือสองส่วนสามนะครับ นี่ได้ log x ฐานห้าเท่ากับสามนะ กับเศษส่วนครับนะหนึ่งส่วนนี้กลายเป็นนะกลายเป็นอะไร กลายเป็นสามส่วนสอง log x ฐานห้านะฮะมีค่าเป็นเลขสามเอาสามหารตลอดเปี้ยงเหลือหนึ่งนะครับ นะ log x ฐานห้าก็มีค่าเป็นอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งขวามีหนึ่งนะเอาสองไปคูณได้สอง log ข้างเดียวย้ายฐานของ log มาเป็นฐานของฝั่งตรงข้าม ได้ห้ากำลังสองซึ่งคำตอบข้อนี้คือยี่สิบห้านั่นเองโอเค